ครับ
คือกัน แต่ว่าเขาไม่โบก
อืม ครับ
มันยายน่ะมันหายแต่โบก
ครับ
ตะโกนบอกเขากินบอกเก้าสามเก้าสาม
สี่สอง ด้านนี้ยาย
เก้าสามสี่สองสี่สองเขาทำมืออย่างนี้แล้วก็ทำมืออย่างนี้
โอ้
อืม
บอกจน
มันก็สี่สองไอ้เนาะ
บอกจนตรงๆน่ะ
บงตรงไม่ใช่
ครับ
ก็เขาไม่เชื่อนะที่ทำไง
ไม่ อันผมไปถามอันไทบ้านมาคนหนึ่งไปถามน้าคนนั้น เขาบอกว่า อันยายน่ะบอกห้าเก้าสามแต่ว่าเขามัวแต่เมาเขาไม่มีใครสนใจ
นี่ บอกแล้วนี่
ครับ
<chuckles> ค่ะ
ยายก็รู้หรอกนะ
เขาเมาเขาไม่สนใจกัน
นี่
เขาไม่ยอมสนใจที่ว่าตอนยายพูดนะเขามัวแต่เมา
จ้ะ
โอ้คือที่บอกเขาแหละห้าเก้าสามเนี่ยยกมือห้านิ้วแล้ว
ครับ
ค่ะ
ก็เก้าแล้วก็สาม
อืมสงสัยจะบอกเขาอย่างนั้นแหละ
ก็บอกเขาแล้วว่า
ครับ
เขาถูกบางนี้เขาถูกได้กันเป็นล้านกันถึงว่าทนายเซนเขาถูกเขาเขาไม่นะก็ก็ไม่เคยเหลือใจเขา
ครับ
เขาก็เอาเงินมาตั้งครูให้ที่เขาถูกห้าเซนหาสองตัวเดียวบอกเขาล่างเนาะหาสองสี่สองมันก็หาสองสี่สองไม่ไม่กลับ
ครับ
เขาได้ห้าเซนว่ารูดไปค้นมาเลยว่าได้ห้าเซนเขามาตั้งครูให้น่ะสองพันห้า
โอ้ครับ
แล้วแล้วแล้วเขาใส่ซองมาให้อีกพันหก
ครับ
อืมค่ะ
แล้วแล้วเขาก็ซื้อซื้อผลไม้กลางไม้มาให้เถอะมาข้าบ้านนี่แหละ
ค่ะ
ครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีคุณแม่เอื้องนะคะ
สวัส สวัสดีจ้า
ครับ แม่เอื้องโอ๊ย
โอ๊ยเสียดายเนาะบ่ได้มาตาม
เนี่ย ก็เนี่ย
คุณแม่มาส่งขออยู่ข้างบ้านนี่เนาะค่ะแม่
เนี่ยมาส่งกระบาดส่งกระบาดนี่
ครับ
อืมค่ะ
ถูกหมดทั้งสองขาแต่ก็นอนแต่ดวงมันก็คือลงก็ยายก็แทงสี่ยายแทงน่ะห้าสองสี่หนึ่ง
ครับ
ถ้ายายไม่ได้ซื้อสี่สองยายไปซื้อเอาคื
<chuckles>
ครับ
นลงไปแทงหาสองคืน
ค่ะ
ครับ
แต่ว่าตัวส่ง ส่งได้ เก้าสาม กับ สี่สอง คุณยายบ่ได้หยิบไว้แม่นบ่
สี่สองก็ไปยกมือยกมืออย่างนี้ก่อนพอจะยกมืออย่างนี้ปั๊บก็เรียกบอกเขาก็ทำอย่างนี้
อ๋อ ทรงตะปูที่นี่ใช่ไหม ครับ
พอเท่านะขึ้นมามา
ครับ
ขึ้นมามามาน่ะสีนินสีสีโมก
ครับ
แกบอกแกขึ้นมามาพอจะเขาเปิดโมรีเขาเปิดโทษนั่นแหละผู้ใหญ่ผู้ใหญ่เจ้าเจ้าบ้านน่ะผู้ใหญ่บ้านเขาเปิดผู้ใหญ่บ้านแกก็อยากได้คือกันเนาะ
ครับ ครับ
ยังเขาผู้ใหญ่บ้านอีกนะผู้ใหญ่บ้านเบรกหัวหมูเบรกหมาเบรกช้างโอมบ้านแกเลย
อืม ครับ
คือกันแต่ว่าเขาไม่โบก
อืม
มันยายน่ะมันหายแต่โบก
ครับ
ตะโกนบอกเขากินบอกว่าเก้าสามเก้าสาม
สี่สอง ด้านนี้ยาย
เก้าสามสี่สองสี่สองเขาทำมืออย่างนี้แล้วก็ทำมืออย่างนี้
โอ้
อืม
บอกจน
มันก็สี่สองไอ้เนาะ
ค่ะ
บอกจนตรงๆน่ะ
บงตรงไม่ใช่
ครับ
ก็เขาไม่เชื่อนะที่ทำไง
ไม่ อันผมไปถามอันไทบ้านมาคนหนึ่งไปถามน้าคนนั้น เขาบอกว่า
นี่
อันยายน่ะบอกห้าเก้าสามแต่ว่าเขามัวแต่เมาเขาไม่มีใครสนใจ
นี่ บอกแล้วนี่
ครับ
<chuckles> ค่ะ
ยายก็รู้หรอกนะ
เขาเมาเขาไม่สนใจกัน
นี่
เขาไม่สนใจที่ว่าตอนยายพูดนะเขามัวแต่เมา
จ้ะ
โอ้คือที่บอกเขาแหละห้าเก้าสามเนี่ยยกมือห้านิ้วแล้วก็
ครับ
ค่ะ
เก้าแล้วก็สาม
อืมสงสัยจะบอกเขาอย่างนั้นแหละ
ก็บอกเขาละไว้เนาะเขาจะพูดเนาะ
ตะโกนแหกปากวอกๆอยู่เนาะ
แม่นค่ะ
แต่ว่าตะโกนบอกแต่บานละลืง
ยายเนาะ ครับ อืม เขาไม่ได้ยินเขามัวแต่เมา
คนนี้เขาจากเดี๋ยวเขาก็ได้ยินนั่นแหละแต่เขาไม่สนใจนะแบบว่าเขา
ค่ะ
ครับ
ไม่เชื่อนะมา
ครับ
แล้วเขาอาจจะบ่ทันมักนำเนาะ
อืมเขาไม่ถูก อืมเขากีไม่เชื่อแล้ว
ค่ะเพิ่นบ่
อืม
ว่าเขาจะไม่ถูก
มักนำ
ออกมาเสียดายจนเพิ่นก็ว่าเพิ่นว่าโอ้
คนนี้
อืม
เสียดาย เสียดายว่า
ค่ะ
นี่บอกว่า
ครับ
เจ้าของทรงก็ยังคิดว่าโอ้ยเจ้าของทรงน่ะจักมันเป็นไรมันมันไม่มีอยากกินเทงเลยน่ะไม่อยากกินซื้อด้วย
ค่ะ
ครับ
เขาถูกบางนี้เขาถูกได้กันเป็นล้านกันคือว่าอะไรเซนเขาถูกเขาก็ไม่นะก็ก็ไม่เคยเหลือใจเขา
ครับ
เขาก็เอาเงินมาตั้งครูให้ที่เขาถูกห้าแสนห้าสองตัวเดียวบอกเขาล่างเนาะห้าสองสี่สองมันก็ห้าสองสี่สองไม่ไม่กลับ
ครับ
เขาได้ห้าแสนว่ารถไปค้นมาเลยว่าได้ห้าแสนเขามาตั้งครูให้น่ะสองพันห้า
อ๋อครับ
แล้วแล้วแล้วเขาใส่ซองมาให้อีกพันหก
ครับ
อืมค่ะ
แล้วแล้วเขาก็ซื้อซื้อผลไม้ปากไม้มาให้เถอะมาเข้าบ้านนี่แหละ
ค่ะ
นี่ลูกหลานฟันทุ่มเสง
อืม
ครับ
แม่ได้ตั้งหาเศษเว็บเดียว
โอ้ แสดงว่าก็ขอได้เรื่อย ๆ เนาะค่ะเนาะ คุณแม่บอกเขาก็ได้เรื่อย
ตอนน่ะ
ๆ เนาะ
ตอนนั้นมันถูกไง
ค่ะ
ตอนนั้นมันถูกกิ
ครับ
มันถูกจริงๆไม่ใช่ถูกเล่นๆ
ครับ
ไม่ใช่เวลายายขีดปดขีดเหลี่ยงไงก็จริงๆเนี่ย
ครับ ก็จริง ๆ ยังกว่าใคร
ถูกจริงๆถามหมูไอ้วันชัยดูก็ได้
ค่ะ
เขา เขาลือกันหมดอืมเขา
เขาลือกันหมดบ้าน
นี่เขาลืมเมื่อบ้านจริงกระเทือนกินยายเนี่ยกลัวเขาจะมาขาดทิ้งกินจะตายเลยกลัวกลัวเลยๆตัวนะ
ลือกันหมด อืม <chuckles> ครับ
ค่ะ
มันมันเลยกะทิพูด
ครับ
มวยพอแต่บายลุงมวยคู่หูกันที่บ้านละลืง
อืม อืมเก้าเก้างวด
อืม
บ่แม่นเก้างวดพู้นบ่แม่
โอ้ยเก้างวดคันนี้พอแต่เขาเอาเงินออกจากครูเนี่ยใส่ครูได้หกพันเขาออกเตะ
ครับ
คันนี้ออกออกออกไอ้เจ้าบอกเขาไอ้เจ้าห้าห้าออกห้าหกเพียงเลย
ครับ ครับ
บอกเขาสี่ศูนย์ออกสี่หนึ่ง
ครับ
บอกบอกเขาไอ้เจ้าสามหนึ่งมันก็ออกสามสอง
อืม
ตัวหนึ่งมาตลอดเลยค่ะนี่ต
คัรับ
วเดียวตัวเดียวตอนเขาเงินเขาครูยายคิดว่าเขาเอาเงินออกจากครู
อื
แบบเพิ่นเอา
จบ
ม
ใส่แล้วก็เอาออกจั่งซี้บ่ค่ะ
เลย เอาออกเขาใส่ให้ได้หกพันหกพัน
ครับ
อืม
เก้า
ครับ
นี่ไปดูเนี่ยคนละยี่สิบบาทเนี่ยครับแต่มันหลายคนคนมาก
ครับ
เขาใส่คนละยี่สิบยี่สิบมันได้หกพันกว่านะคิดว่า
อืม ครับ
นี่
มันทำให้เลขเคลื่อนใช่ไหมยาย
อืม
จักแล้วมันมันลงมาตัวหนึ่งเลยแค่นี้
ครับ มันก็เลยเคลื่อนไปตัวหนึ่งเลย
ตัวหนึ่งเลย
มีส่วนเนาะ
ค่ะ จ้ะ เพราะว่า คือว่าล่ะเนาะ เราก็มีครูมีหยังจั่งซี้เนาะค่ะแม่ <chuckles>
ครับ ต้องมีค่าครูค่าคายอะไรเนาะแม่เนาะ
นี่ ยายก็ไม่ว่าดอกเขาเชียเอาก็ไม่ว่าดอก
คันซั้นเราก็
ครับ
นี่สุดสุดแล้วเตะ
ต้องขึ้นลงแต้มหนึ่งนำแม่นบ่ค่ะแต่ว่างวดเมื่อกี้คือตรงตรงแท้ค่ะแม่
นี่ยาย
หรือว่ามันเป็นนำภูมิ
ก็ไม่ถูกถูกที่ก็ให้สูงดินอีวังอีวังอีวังอีโลอีโลอีโลก็ไปได้ดอก
ครับ
ค่ะ
ไปไปอีวังวัดไอ้เจ้าออกไปส่ง
ครับ
คราวนี้พอเท้าไปบอกว่าอีน้อยว่ามึงอะปีบมาให้กูไอ้จกบ้านกูเจ้าสองลูกเด้อ
ครับ
แกก็บอกเลขก็ดีนะ
อ๋อ
ปีบยกบ้านให้เจ้าสองลูกบ้านก็เบอร์คือปีบก็เป็ดไอ้ปีบสองลูกก็เป็ดสองแต่เปียไปน่ะถูกห้าบาทถูกเปียคนเดียวมันน่ะไม่ถูกจักคนหาว่าพอเท้าให้ให้เอาไอ้ไอ้นั่นไปถูกไอ้ไปยกสารให้เฉยๆ
ครับ
แต่แกก็บอกเลขนี่
อุ๊ย ค่ะ
อ๋อ ครับ
อีลองก็บ้าไปหาคนไปยกสารให้
ครับ
อีรองนะอีรองมันคนตรง
<chuckles> เพิ่น
เจ๊
มันว่าแต่ก็แกบอกเลข
มาบอกเลขเนาะ <chuckles>
ครับ
ก็แกเลขบอกบอกเด็กก็มึงมานะกูยกสารให้กูเอาปีบสองลูกเด้อมายกให้กู
โอ้
ครับ
แต่ก็ปีบไอ้ที่ยกได้เนาะ
<chuckles> เอาปีบมายกบ้าน
เอาปีบมายกกับบ้านกูจะสองลูกเด้อว่ะแต่เท่านั้นเอง
ครับ
โอ้ ปานใดแท้เพิ่นบอกเลขเนาะค่ะ
ก็บอกเลข
เออก็เป็น
<chuckles>
บอกเป็น
ปริศนา
เป็นปัญหา
ครับ
แต่ว่างวดนี้เพิ่น แม่ได้สื่อขอเพิ่นบ่ค่ะ
คิดลองลองลองถามดูว่า ว่าไอ้เจ้าว่าว่ามันจิตว่าว่ามันจะมาตัวนี้ไหมวะ
ค่ะ
ครับ
เขาเขาเลยบอกมาทางจิตใจมันรู้นะเว็บนั้นน่ะ
จ้ะ
นี่โอ้โหรถ
ใคร
ลูกสาว
แม่ได้ไปขอมาแล้วนี่ครับงวดนี้
จะลองถามดู
ค่ะ
อ๋อ แม่
นี่ลองนั่งถามแม่ไปแหวงนั่งอย่างนี้เฮ้ยคือมันรักษาน่ะถามดูว่า
ครับ
เลขนี่คิดว่าจะมาอีกจะมาหัวอดนี่จะมาไหมวะ
ครับ
แต่มันมันมันมีจิตใจว่าแกบอกว่า ห้าเก้าศูนย์เนี่ยไอ้ห้าเก้าหนึ่งเนี่ยลูกว่า
อ๋อ
ก็พูดอย่างนี้ห้าเก้าหนึ่งห้าเก้าหนึ่งเนี่ย
อันท่าน
อู้เออไอ้เจ้าเก้าห้าหนึ่ง
เก้าห้าหนึ่ง
เออเก้าห้าหนึ่ง
อืม
เดี๋ยวก็ล่างเก้าหนึ่ง
โอ
ล่างเก้าหนึ่ง
้
เออ
ค่ะ
ใครใครเป็นคนบอกแม่ครับ
พอเท่าน่ะเหลียว
พ่อเฒ่าเป็นคนบอกแม่นี่
เนี่ย
อืม ครับ อืม
มันมันเลขสวยไหมก็ไม่รู้
สวยเด้เนาะเก้าห้าหนึ่งงามอยู่เด้
สวยเก้าห้าหนึ่ง
ครับ
เก้าห้าหนึ่งก็เก้าหนึ่ง
ครับ ท่านท่านมาบอกแม่ตั้งแต่ตอนไหนครับ
เนี่ย เมื่อคืนเนี่ยยายลองถามดูยายนางตื่นถ้าถ้าจิตยายเชิงก็เป็นยายจะถามดูเลย
ครับ
ยายไม่เขาถามจริงไปเลยเลยไม่ได้บอกเขาดอกยังไม่บอกดอกว่าจิไม่มั่นใจ
ครับ ครับ
นี่ตัวโรมั่นใจทุกทีมันทุกทีมันจะกลงก็เลยคนนู้นคนนี้
ครับ
ค่ะ
นี่
อืม
ที่คนนี้บอกอะไรเจ็ดเจ็ดสีเนาะ
ครับ
แต่อย่าลืมนะอย่าลืมเจ็ดสีเดี๋ยวเจ็ดสีเจ็ดไอนะเจ็ดสาม
ค่ะ
อืม
เจ็ดสีเนาะ
เจ็ดสี่กับห้าศูนย์
เออ
หนึ่งเจ็ดสี่กับห้าศูนย์กับหนึ่งห้าศูนย์
นี่ นี่ เลขสวยนะเลขตัวนี้
ครับ
เนาะ
ตามตามยังตามเหมือนเดิมไหมแม่
ยังที่ตามกันเลยนี่จะเอากันเลย
ครับ เอาเอาหนึ่งเจ็ดสี่ได้สักตัวเนาะแม่เนาะ
นี่หนึ่งเจ็ดสี่
เพราะว่านนปู่นนท์ตะดวงให้พี่ชายว่าแต่ว่าไม่งวดนั้นเลยก็งวดถัดไปพี่ชายว่างั้น
เออถ้าไปมันมันเคยจะออกตาม
ครับ มันเคยจะออกย้อนหลังเด้เนาะ
นี่เคยออกย้อนหลัง
ออกตามหลัง เพราะว่าปู่ท่านให้มาก็
นี่ว่าจีตามตลอดเลยเลขห้าหนึ่งนะมันสวยคักเลย
ครับ
แต่มันก็ออกหุ่นนาดูคือกันเด้อ
ศูนย์ เอาหนึ่งเจ็ดสี่นำเนาะค่ะ
อืม งามอยู่ได้หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ดสี่
ห้าศูนย์หนึ่ง
เจ็ดสี่น่ะเลขสองตัวน่ะ
ครับ อืมเจ็ดสี่
สวยเลยดีน่ะ
เพราะ
ห้า ห้าศูนย์เป็นตาคือบ่ค่ะแม่ เพราะว่ามันเลขตัวเก่า
หนึ่งห้าศูนย์มันเลขธูป แล้วก็
เลขถูก
ขนลุกเลยอ่ะหนึ่งห้าศูนย์ที่ว่าปู่บอกหนึ่งห้าศูนย์
คนนี้
ไปจุดธูปออกมาได้หนึ่งศูนย์ห้า
เนาะ
ก็นี่
ทำไมไอ้บอกเลขออกตรงกันน่ะ เงินใจจริงๆเนาะ
อืม ครับ
ว่ามันหนาออกไปเห็นเรียนนายเอ้ยนาย
ครับ
เอานำบ่
มันก็เลขแม่
อืม ครับ
ก็เนี่ยไอ้เจ้าไอ้ไอ้ไอ้อยู่ก็ก้อนหินก็หาหนึ่ง
ครับ
ค่ะ
ก็หาตัวเดียวก็ต้องหาหนึ่งหาตัวนี่เนาะ
ครับ
อืม ห้าศูนย์เหมือนจักห้าศูนย์ว่าซั่น
อืม
ไว้จักตัว
ครับ ที่นี่อัน แม่แม่ว่าใครใครจะพาไปดูตรงไหนนะวันเลขออก
เขาจะลงนำไปศาลมันมีศาลอยู่ตัวกันศาลศาลท่านศาลเทๆเขา
ครับ
ค่ะ
อ่าอันนี้มันเป็นไอ้พ่อเฒ่าบุญใหญ่นี่แกเป็นไอ้เจ้าทหารตรงนี้แกเป็นบริวารของนะแกไปอยู่เป็นนักรบนักอะไรอย่างนั้นนะ
ครับ อ๋อ ครับ
แต่เจ้าโนนเขาเท่ๆน่ะอยู่ทางฝั่งนู้น
อ๋อแม่สิไปอีกแม่นบ่ค่ะ
ไม่อยู่กลางโนน
วันที่สิบหกบ่จ้ะ
เนี่ยยายว่าเขาว่าจะนำยายยายไป
อ๋อครับ
จักโมงค่ะแม่
ไม่ยายจะรู้นี่ไม่ได้นัดแต่ก็เลย
วันที่สิบหกก็น่าจะเช้าแล้ว เพราะว่าก็วันเลข
อืม
เช้านั่นแล้ว
ออกพอดีเนาะแม่เนาะ
ค่ะพี่ชัย
เนี่ยก็จะ
ครับ
พาไปคือเก่าบ่ค่ะ
นี่ก็จะนำไป
เราจะไปถามพี่ชัย
ครับ
อืม
เนาะว่าจักโมงนะคะ
ครับ
ไอ้ไอ้เตี๋ยวน่ะมันเคยได้เลขนี่เลยจะเอาไอ้เตี๋ยวไปเตี๋ยวจะเราตรงนั้นน่ะบ้านตรงนั้นน่ะมันเคยมาเขาเป็นคนอยู่ก็นวลประจำ
ครับ
เตี๋ยวเป็นคนกรุงด่าแต่คนตัวย่ออย่างนั้นน่ะแต่ว่าเขาคนมีทรัพย์สมบัติเนาะเขาเป็นแต่คนจนเขาคนมีทรัพย์น่ะมีที่ดินมากอย่างนี้น่ะ
ครับ อ๋อ ครับ ครับ
อืมก็เลยแต่แต่ว่าเจ้าที่ไปไปที่ของวันหลังไม่ไม่เจอยังลบหลู่ด้วย
อือฮึ
ว่าทำไมกรุงนอกบ้านวะ
ครับ
วันนั้นมันว่ามาไม่ทันเขาโยนไอ้เจ้าเอาของไปไว้บ้าน
ครับ
เลยมามาถึงเขาเหลวหมดเหลวเขามาไม่นานหรอกเขาบอกจะหลีกเนาะเขาหงุดมุดเนี่ย
มาไม่ทันไอ้ เก้าสาม กับ สี่สอง นี่นี่แม่
เนี่ยมาไม่ทัน
โอ
โอ้เพิ่นบอ้กมื้อที่เราไปโนนตะดวงบ่ค่ะแม่
พอแต่นุ่นตะดวกเสร็จมาพรุ่งนี้พรุ่งนี้พอก็นงว่ามันเรื่นนั่นเลยไอ้เจ้ากูวันนั้นนุ่นตะดวงยังยังไงนะยังยังไอ้พอนุ่นตะดวงเลยก็มาหอกระตุกหนุ่มไปนุ่นตะดวงวันนี้เนาะพรุ่งนี้หอกขนมประตูมารื่นตัวเช้า
อ๋อ ครับ ครับ
โอ้ค่ะ
อีกวันตัวเช้าเลยวันนะ
อืม
เดี๋ยวมาตามคุณแม่อีกบ่
ทำแค่วันเดียว
เออ เดี๋ยวรอ อยากมาดูเลขวันเลขออกนะแม่วันที่สิบหก
ค่ะ
แต่ส่วนใหญ่มันจ่อๆน่ะ
นี่ ถ้ามาวันที่สิบหกนายเอ้
คือ
ค่ะ
ยมึง
เคลื่อน เ
แม่น
เจอ
คลื่อนไม่ทันดอก
อืมจั่งสิบ่เคลื่อนเนาะแม่เนาะ
ไม่ไม่มีเคลื่อนน่ะ
ก็นี่
<laughs> ค่ะ
คือจิตตรงเป๊ะๆเลยเลยเนาะ
แม่เขาจริงใจว่าทำไมมันเก่าสามมาแต่ไหนก็นี่ซุพอดีออกมาขายเหล็กเหล็กเก่าสามนั้นมันโฉบนี่เขาเลยก็ซื้อตัวละห้าสิบ
อืม
ครับ
ค่ะ
เขาก็ถูก
อืมเดี๋ยว
ก็ถูกเก้าสามสี่สองเลย
อืม ครับ
เราให้ เอฟ ซี กดรอไว้เนาะค่ะเนาะ เป็นวันที่สิบหกก็น่าสิช่วงเช้าคือกันเนาะแม่
ครับ
ไปไปช่วงเช้าไปช่วงเช้าไปวันยังวันนี้สิบสิบห้าถึงไป
ต้องเช้าเลยเนาะ ครับ
สิบห้าวันนี้นะ
ครับ
เดี๋ยวเราให้เอฟ
อืม
ซี กดรอไว้เช้าวันที่สิบหกเนาะสิมาตามคุณแม่เอื้อง
สิบห้าสิบหก
ครับ
ไปโนนตะดวงอีกนะคะ
ครับ
มันจั่งบ่เคลื่อนเนาะค่ะเนาะ
ครับ อืม
<laughs> เอาเอามือมือเลขออกเลยนะคะ
ไปหมู่ นี่
ครับ
ไปวันเลขโอกันเลยนะ
เออ ไปเลขออกเนี่ยมันจะ
อืม
เออ
ไม่เคลื่อนเนาะแม่เนาะ
แม่น
เออ
แม่น
ลองดูที
ค่ะ
ครับ
มื้อนั้นมันได้ไวโพดบ่จักก็เลยไป
อืม
อุ้ยแต่เลขมันก็สวยคัก
ต่างประเทศ
สวยสวยสวย
ค่ะ
ไม่ใครก็แต่โฉบเลขตัวนี้มาโบกไม่เขาก็ซื้อคือกัน
ครับแม่ ครับ
เขาก็เอาแต่อันนี้เขาแล้วแต่ตะปูนี่เขาไม่เอาอีก
ครับ อันตะปูเก้าสามกับสี่สองนี่ไม่มีใครเอา
ไม่มีใครเอาเอาเป็นมาคนแต่สามตัวเขายังไม่เอา
อืมครับ ครับ
แต่มันจะบอกอะไรจริง
อืม
ยายไม่รู้ดอกว่ายายโบกนะเวลามันเข่ามานะยายมันตัวยายเนี่ยดำปีมือทั้งตัวยายไม่ค่อยรู้เรื่องดอกมัน
ครับ ครับ
ค่ะ
เหมือนลมพายุใหญ่น่ะ
ค่ะ
ครับ
มันปุ๊บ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 มาน่ะ ปุ๊บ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 มาไง
ครับ
อืม
ตัวนอนอยู่ตาเขาว่าตาขวางมืด
ครับ
แล้วเขามาเป็นผีน่ะตาขวางคือจะคุยแกคนเก่งเนี่ย
อืม
ค่ะ
น่ากลัวอยู่เดะแม่
น่ากลัว
อืม
วันนั้นอยู่โนนตาด้วงผมก็
เขาว่าดูตาเขาว่าตาขวางมืด
แก แกมองผ่านตาผมอยู่
นี่
ตาขวางครับ ตาขวาง
ตาขวางมืดเลยแล้วเขาเขา
ขนลุกเลย
นี่
ครับท่าน
เขาเขาเขาว่าแค่คือคือยายดอกแล้วเขามานะคนละคนเลย
ครับ
ค่ะ
หน้าก็หน้าตึง ๆ จักนิดหน้าโม
หน้าตึงแล้วก็
เหมือนคนโมโห
หน้าดำปีเลยเขามานี่
ครับ อืม
ก็นี่คือกันนี่มาแกมาพะโบ
ผมไปหาก็แม่ ผมไปหาแม่ก็ตรงบ้านตรงนั้นเนาะ เขาบอก
นี่
อันเกต บอก เก้าห้าสาม เอง อั่น ไอ้ สามเก้า อั่น ห้าเก้าสาม เอง
ห้าเก้าสาม
ค่ะ
อืม แต่ไม่มีใครสนใจ มัวแต่เมากัน เขาว่างั้น
ค่ะ
อืม
เสียดายจน
คนนี้
ครับ
บอกกินบอกทางไทยทางล่างมืดอะ
<chuckles> ครับ
ค่ะ
สูงมืด
เดี๋ยวเราให้ เอฟ ซี กดรอนะคะเช้าวันที่สิบหกนะคะ
ครับ ครับ
เราก็มีนัดกันเนาะช่วงเช้าบ่เกินน่าจะบ่เกินเก้าโมงดอกเนาะแม่
นี่
ครับ
ค่ะ
ไปโมงสองโมงไปเลย
จ้ะ
ครับ ก็ขอขอบคุณคุณแม่
ว่าว่าวันนั้นน่ะตะวันปะนี้ตะวันปะนี้สามโมงเองได้เลข
ขอบคุณคุณแม่ อืม
เขาเลี้ยงพระเลี้ยงเจ้าเดี๋ยวเขามาเขามาเปิดระนาดเขามาเปิด
อืม
ค่ะ
บอกเลขเลยน่ะคนอื่นเขามาให้มีบอก
ครับ อืม บางคนก็ไม่บอก
เห็นบอก
ค่ะ
ให้เขาให้เขาบอกก็ถอยรับไม่เข้าไม่เข้าดังเขา
ครับ
แต่ของยายน่ะตะโกนบอกเขากวดกวด
มาปั๊บ บอกเป็นตั๋วเลย
บอกเป็นตัวแล้วก็ตะโกนบอกค่ะ
ครับ ทำมืออีก
เขา ทำมือบอกอีกถ้าไม่เชื่อใจก็ทำมือเขาว่าเขาไม่รู้เรื่อง
ครับ
เขียนบอกอีก
ครับ
เขียนบอกก็ถูกอีก
ครับ
โอ้คักกันนี้
ค่ะจั่งใดก็ขอขอบคุณคุณแม่หลายๆเนาะค่ะเนาะ
นี่ทำไง จ้ะ จ้ะ
เดี๋ยวเรามาตามอีกทีวันที่สิบหกนะคะ
อย่างที่ที่
ครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
พกลองลุยเนาะ
นะครับผมและนี่ก็เป็นแนวทางของแม่เอื้องนะครับผมเนาะแม่ก็ซื้อกับปู่นะครับผมปู่บอกเก้าห้าหนึ่งเนาะนะครับเดี๋ยววันที่สิบหกตอนเช้าเนี่ยเราจะไปสื่อกับปู่อีกทีวันที่สิบหกตอนเช้าวันเลขออกเนาะ เอฟ ซี ก็อย่าลืมเข้ามาติดตามรับชมไลฟ์สดนะครับผมอันนี้ก็คุณแม่ให้มาก่อนเนาะเก้าห้าหนึ่งนะครับผมส่วนหนึ่งเจ็ดสี่กับห้าศูนย์เป็นเลขตัวเดิมของปู่นนตะดวงนะครับเสนอไว้เป็นเพียงแค่แนวทางเท่านั้นนะครับผมโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับก็ขอจบคลิปไว้แต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ